วันนี้รีวิวอีกสักคันนะครับนี่ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า ออโต้นะครับตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับนี่เป็นตัวสูงนะครับ เข้ามานะครับเปลี่ยนท่อแทนแคท ตรงรุ่นเลยนะครับจะเป็นแคทโมสูตรของผมนะครับก็คือยัดแป๊บนะครับสองนิ้วครึ่งนะครับเพื่อรีดไอเสียได้ดีนะครับลดอาการอืดหน่วงนะครับนี่ เลี่ยมๆเลย อ่ะเราไปดูที่ตัวรถกันนะครับแล้วก็คันนี้อุด Egr เพิ่มด้วยนะครับก็เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับนี่สองแผ่น อันนี้แคทเดิมนะครับก็คือแคทเดิมมันมีไส้นะครับที่เปลี่ยนไปก็เป็นแคทเดิมนะครับแต่เป็นแคทเดิมโมนะครับอ่า ก็มาเดี๋ยวเรามาจัดการเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวเรามาชมตอนจบงานกันนะครับ มานี่นะครับรื้อออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแคทเดิมนะครับนี่มันจะมีไส้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือของเดิมมันจะมีไส้แบบนี้นะครับ ก็คือเขาทำมาเพื่อ อ่ากรองกลิ่นก็คือลดมลพิษเนี่ยแหละครับ มันก็จะทำให้อั้นนะครับ นี่ของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อตรง เดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน ส่งงานนะครับคันนี้อุด Egr กับเปลี่ยนท่อแคทเดิมโมนะครับนี่ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับพอติดตั้งไปนะครับที่ไม่เหมือนเดิมคือไอเสียรีดไวขึ้นนะครับแล้วก็มันไม่อั้นนะครับจากพวกไส้กรองที่เป็น แคตตาไลติกตรงนี้นะครับเพราะของเดิมมันจะอั้นๆนะครับอันนี้ก็จะโล่งนะครับและเป็นสูตรแป๊บสองนิ้วครึ่งนะครับเงียบ นะครับเสียงเครื่องปกติเหมือนเดิมนะครับเงียบ แล้วก็อุด Egr นะครับนี่ หนึ่งแผ่นต้นทางนะครับแล้วก็ปลายทางนะครับเดี๋ยวเร่งให้ดูนิดนึงนะครับ คันนี้ตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับนี่ ก็เกียร์เปลี่ยนเนียนเหมือนเดิมครับ ดูด้านหลังนะครับ เปลี่ยนท่อแคทนะครับเสียงทุกอย่างปกตินะครับควันไม่ดำนะครับไม่มีผลต่อควันดำนะครับ แล้วก็รถไม่อั้นนะครับโล่งขึ้นนะครับไอเสียระบายไวนะครับไม่มีผลเสียอะไรนะครับ นี่แบบทรงเดิมนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับสอบถามได้นะครับฝากอีกหนึ่งรีวิวจากร้าน phutshop ครับสวัสดีครับ